สวัสดีจ้า มื้อนี้ย่ายูรจะ หมักเนื้อหมูไว้ติดถ่านไว้ติดเตาถ่านไว้พี่น้อง ก็จะปิ้ง ปิ้งเนื้อหมูกินกันจ้ะพี่น้อง ทอดแล้วก็ เมาน้ำมัน ปิ้งเอาเนี่ย แบบโบราณโบราณเรานี่ล่ะพี่น้อง หมักเนื้อหมูใส่ ใส่เกลือ ใส่ชูรสน้อยน้อยหนึ่งพี่น้อง เหล็กย่างใส่ก่อนถ่านแดงแล้วพี่น้อง โอ้เปิดพัดลมทาง ถ่านให้มันกล้าเร็วๆ เอาอีกแล้ววันนี้ใส่ละ โอ้ย เฮ็ดกินเฮ็ดอยากตามประสาบ้านนอกบ้านนาเราล่ะพี่น้องเอ้ย ไฟลุกจ้ะ อืม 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 เอาเต็มเหล็กย่างพอดีเลยพี่น้อง เอาไปละ ปิ้งเนื้อหมูย่างเนื้อหมูพี่น้อง ย่ายูรบ่มักทอดปานใดดอก นานโดนโดนพู้นล่ะจั่งทอดกิน ส่วนมากก็ปิ้งเอาล่ะ นี่ล่ะเนาะใส่มือเดียวเด้พี่น้องเอาไว้นี่ซะก่อน จั่งเปลี่ยนจั่งพลิก ความสามารถมันสิเหี่ยบ่ โอ้ยย้านมันเหี่ยพี่น้อง วางไว้นี่ก่อน ปิ้งเนื้อหมูกินกับแจ่วกับหยังต้ม แหนงหน่อไม้ กินกับก็แล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้อง <laughs> ตลกดีย่ายูรก็ได้ ฝากกดติดตามฝาก กดไลก์กดแชร์กดอิหยังแบบแบบย่ายูรก็เว้าบ่เป็นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมให้กำลังใจย่ายูรแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮ็ดจั่งใดยามใดสิประสบความสำเร็จเนาะพี่น้อง สู้สู้ต่อไปเนาะพี่น้อง <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ